สวัสดีปีใหม่แล้ว
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมนายเอกรัฐหลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ขอส่งความรักความปรารถนาดี มายังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูล ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีพลังความคิด ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ให้เกิดแก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม พร้อมทั้งร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนให้จังหวัดสตูล เป็นเมืองแห่งความผาสุกที่ยั่งยืนตลอดไป ขณะนี้จังหวัดสตูลยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอฝากความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูล ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตแบบ New Normal ป้องกันตนเองอย่างสูงสุดแบบ Universal Prevention และขอให้ทุกท่านมีสุขอนามัยที่ดี ดูแลตนเองและคนที่ท่านรักให้ดีที่สุด สำหรับท่านที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ขอให้รีบติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรืออสมในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้จังหวัดสตูลมีวัคซีนเพียงพอที่จะฉีดให้กับทุกๆท่าน สุดท้าย ขอให้ทุกท่านมีวินัย ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เฉลิมฉลองปีใหม่ ภายใต้ความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและมีความสุขตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สำราญสำเริงบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน